สวัสดีค่ะ มาพ้อกันอีกแล้ว เรื่องนี้เป็นเรื่องที่ว่าขึ้นต้นด้วยคำถามข่อย คำถามที่ว่า ยายแอผัวเจ้าเป็นคนขี้หึงบ่ว่าซั่น ขี้หึงขี้ระแวงบ่ บ่ ผัวข่อยเป็นคนแบบ ใจดีใจเย็น บ่มีหึงบ่มีหวง แล้วก็ข่อยอยู่กับเพิ่นนี่ด้วยความว่าเชื่อใจไว้ใจกันเด้ บ่มีว่าสิมาผิดกัน ข่อยกับผัวข่อยบ่เคยผิดกันจักเทื่อ หมู่เจ้าเชื่อบ่ บ่เคยผิดกันเลย อยู่นำกันมา 12 ปี บ่เคยผิดกัน เอา อันนี้ข่อยสิเว้าเรื่องของคนนี้ เพิ่นก็มาเว้าให้ฟังว่า เริ่มแรกอะเพิ่นเฮ็ดงานโรงงานว่าซั่น ทำงานโรงงานอยู่ในนิคมแหละ บัดทีนี้เพิ่นน่ะบ่เคยมีลูกมีผัวเด้ เคยมีแต่ผู้บ่าวจั่งซี้นะ บัดทีนี้เพิ่นก็เลยว่าก็ยอดฮิตล่ะ ก็หาทางแอปหาคู่แอปเดทอิหยัง ก็เลยแบบว่าเอา เพิ่นเลยว่าก็ตัดมาฝรั่งเจ้าของเรื่องนี้เลยเนาะ เพิ่นก็เลยพ้อผู้บ่าวอยู่ประเทศหนึ่ง ก็คุยกันแหละ คุยกันแล้วเพิ่นก็เลยบินมาหา บินมาหาบัดนี้ ก็ชอบกันมักกัน เพิ่นก็บินมาเรื่อยเด้ เพิ่นบินมาหาอยู่ประมาณห้าเทื่อ แต่ระหว่างที่เพิ่นกลับไปอะ เพิ่นก็จะให้ค่าใช้จ่าย แต่ว่ารายเดือนน่ะเพิ่นบ่ได้ให้ แต่หมายถึงว่าเวลาเพิ่นมาแล้วเพิ่นกลับ เพิ่นก็จะให้เงินใช้จั่งซี้แหม บัดทีนี้พอมาอีกน่ะ เพิ่นเลยขอแต่งงาน แต่งงานนี่ก็จดทะเบียนก็ผูกแขนผูกหยังแล้วก็พาไปบ้าน ไปผูกแขนผูกอันนี้กัน บ่ได้จัดใหญ่ ก็เอาแต่พี่ๆน้องๆ แบบบ่สิ้นเปลืองหลาย ก็โอเค ทุกคนก็โอเค แม่เพิ่นก็บ่เป็นหยัง ก็จั่งซี้ก็ได้ ว่าแต่เฮ็ดให้ถูกต้องตามประเพณี ก็บัดนี้ก็จดทะเบียนกัน พอจดทะเบียนกันแล้วก็ ฝรั่งก็กลับประเทศ ฝรั่งก็เลยถามข่อยนะว่า ไปเฮ็ดงานน่ะ ได้เงินเดือนเท่าใดน่ะแหม ตัวข่อยน่ะก็เลยบอกว่า ได้เงินเดือนรวมโอรวมนี่ก็ได้อยู่ประมาณ 24,000 23,000 24,000 ผัวนี่ก็เลยว่า ฉันจะให้เธอ 25,000 เธอก็กลับไปอยู่บ้าน ข่อยก็ เอ้า ก็ปรึกษาหมู่ปรึกษาพ่อแม่หยังก็ว่า เออ ก็ดีคือกัน ลงมาอยู่บ้าน อ้ายนี่ก็ว่า มึงก็สิได้มาเบิ่งอีแม่ว่าซั่น มึงก็สิได้มาอยู่นำอีแม่ บ้าน อันคนอีสานเพิ่นสิเอิ้นแม่ แต่เพิ่นก็เอิ้นอีแม่เด้ มันบ่แม่นคำหยาบเด้อจ้า เพราะว่าคนอีสานเพิ่นจะเอิ้นจั่งซี้ ข่อยก็โอเค บัดนี้ฝรั่งเพิ่นก็บินมาก็ไปบ้านข่อยเนาะ เพิ่นก็ต่อเติมให้ว่า ก็เฮ็ดต่อเติมออกมา คือแบบเป็นห้องใหญ่ บัดเนี้ยให้ข่อยนอนห้องนี้ แบบยามฝรั่งมาก็คือมานอนนำข่อยห้องนี้ บ่ได้นอนโรงแรมนอนหยังแล้ว เพราะหมู่ข่อยแต่งกันแล้วเนาะ ก็ติดแอร์เฮ็ดหยังก็มีเฟอร์นิเจอร์ในหั้นแยก แต่ว่าอยู่ในบริเวณบ้านอีแม่แล้วเฮ็ดออกมาว่าอยู่นี่ เออ ข้อยก็โอเค บาดทีนี้ ข้อยก็เลยถามอยู่ว่า คือบ่ให้ฉันไปอยู่นำเธอ ฉันก็โอเคเด้ เพราะว่าอยู่นี่ก็มีพี่ชายพี่สะใภ้ฉันดูแลแม่ฉัน บ่เป็นหยัง ฉันไปอยู่กับเธอได้ ฝรั่งก็ให้เหตุผลที่ว่า เพิ่นน่ะเฮ็ดงานแบบ เพิ่นเฮ็ดงานเหมืองแหม เฮ็ดงานเหมืองแล้วเพิ่นก็สิ เหมืองน่ะมันสิเป็นแบบว่า 24 ชั่วโมงเขาสิเวียนกันเข้า แล้วเพิ่นก็ยังอยู่แคมป์คนงาน ถ้ายามวันหยุดเพิ่น เพิ่นก็มานอนอยู่บ้านเทื่อละคืนสองคืนซี้ แล้วเพิ่นก็กลับไปเฮ็ดงาน แล้วมันบ่สะดวก เพราะว่าถ้าข้อยไปอยู่ ข้อยก็ต้องไปอยู่คนเดียว ก็คือฝรั่งน่ะบ่เคยแต่งงาน ฝรั่งน่ะเป็นโสด เป็นบ่าว ฝรั่งอายุ 50 เด้ มาทีนี้ข้อยก็ เออ โอเค บ่มีปัญหา พอเพิ่นกลับไปแล้ว พอตั้งแต่แต่งกันล่ะ กลับไปบัดนี้ ยามเพิ่นโทรหาแบบ มันด้วยเวลา มันก็คนละเวลาเนาะ ข้อยก็เลยกำหนดเวลาว่า เออ เฮาจะคุยกันเวลานี้ เวลานี้ เป็นเวลาที่เพิ่นเลิกงาน คุยกันเฮ็ดจั่งซี้ได้ประมาณ 2 อาทิตย์ เอาแล้วว่าซั่น หาเรื่องข้อยว่า เป็นหยังต้องมาคุยเวลานี้ เวลาอื่นบ่ได้ติ ผิดกันบัดนี้ ย้านข้อยว่ามีผู้บ่าว เพราะว่าข้อยว่างหลาย เพราะว่าตอนระหว่างที่ว่าผัวข้อยอยู่ไทย อยู่บ้านน่ะ อยู่บ้านนอก ก็สิมีหมู่ที่ว่ารุ่นเรียนนำกันแหน่ ผู้นั้นผู้นี้มาทัก มันบ่คือตอนที่ว่าเฮ็ดงานอยู่โรงงานแหม เพราะว่ายามเฮาไปเที่ยวก็ไปกันสองคน บ่มีผู้ใดรู้จักแม่นบ่ แต่ว่ามาอยู่บ้านนี่ก็ธรรมดา บ้านนอก ก็มีผู้นั้นผู้นี้มาทักเนาะ ผัวข้อยนี่ก็คิดระแวงไป ระแวงไปว่า เออ ผู้นี้จะมามักเมียจั่งซั้นจั่งซี้ เอ้า ข้อยก็ว่าเป็นบ้าเนาะ ว่าซั้น บัดก็เลย เออ ข้อยเลยว่า เอ้า ก็ซั้นให้คุณกำหนดเวลามาเลย สิคุยเวลาใด บัดนี้โตผัวข้อยก็เลยกำหนดเวลาแล้วว่า จะคุยกันเวลานี้ เวลานี้ ก็คือเปิดกล้องคุยนั่นแหละ บัดทีนี้ก็เป็นจั่งซี้ได้อีก 2-3 อาทิตย์ก็ผิดกันอีก ก็ว่า เวลาว่างอะ เธอไปคุยกับคนอื่นบ่ ข้อยละปวดประสาทว่าซั่น บัดนี้ข้อยเลยว่าจั่งซั้นสิเอาจั่งใด เพิ่นก็เลยบอกว่า เออ จั่งซั้น เป็นหยังคือบ่ให้ฉันโทรแบบว่าตลอด 24 ชั่วโมง อยากโทรตอนไหนก็โทรได้ ข้อยนี่ก็เลยว่า ข้อยก็ต้องนอน ข้อยก็ต้องมีนั่นมีนี่เฮ็ด บ่แม่นข้อยจะมาท่ารับแต่โทรศัพท์เจ้าว่าซั่น บัดนี้ก็ โอ๊ย บัดนี้เพิ่นเลยบินมา แต่ระหว่างบินมาหั่น เพิ่นมาอยู่บ้านนำกัน บ่ผิดกันจักเทื่อ ดีกัน ก็นิสัยดี ต่างกันกับแบบเวลาลาวอยู่บ้านลาว แล้วก็ข้อยอยู่บ้านข้อยว่าซั่น เอายาม หรือว่ายามอยู่ไทยนี่ต่างกันหลาย บัดนี้ข้อยเลยไปถามลาวว่า เพิ่นเคยมีประวัติบ่ดีบ่ เรื่องเกี่ยวกับผู้หญิง ข้อยถามมันเจ้าของเรื่องนี่เนาะ เพิ่นเลยว่าแม่น เพิ่นเคยมีเมียมาสองคน แล้วเมียเพิ่นก็ไปมีผู้อื่น เพราะว่าเพิ่นด้อย เพราะว่าเพิ่นเฮ็ดงานเหมืองนี่ล่ะ แล้วเพิ่นก็ปล่อยเมียเพิ่นอยู่ผู้เดียว เพราะว่าเพิ่นต้องมาเฮ็ด ด้วยว่าที่งานมันอยู่ไกลแหม มันสิแบบว่าบินไปกลับไปกลับจั่ง เอ้ย บ่แม่น ขับรถไปกลับไปกลับตลอด มันก็เมื่อย แล้วแบบว่าสิใช้เวลาที่ว่าไปกลับไปกลับตลอดจั่งซี้บ่ได้ มันเมื่อยมันล้า เพิ่นก็เลยปล่อยให้เมียแบบอยู่บ้านผู้เดียว ทีนี้เมียก็เลยมีผู้อื่น นี่ล่ะ ข้อยก็เลยว่า โอ้ ก็ย้อนลาวบ่เอาไปนะแหม เพราะว่าเพิ่นย้านแบบว่าประวัติศาสตร์ซ้ำรอยจั่งซี้เนาะ ก็บัดทีนี้เพิ่นก็ว่าตั้งแต่เป็นผัวเป็นเมียกัน แบบว่ายามมาอยู่จั่งซี้เพิ่นก็ดีอยู่ดอก ข้อยก็บ่มีปัญหาดอกว่าให้ข้อยว่า 25,000 ข้อยก็โอเค ก็พอใช้พอหยังอยู่จั่งซี้นะ บัดนี้เพิ่นก็เลยว่า บางเทื่อคิดไปคิดไปนี่ก็อยากเลิกแหม แบบมันสิเป็นโรคประสาทกินตายว่าซั่น เรื่องสบายมันก็สบายอยู่ แต่ว่ามันเป็นจั่งซี้ มันเจอจั่งซี้จั่งซี้ตลอด มันก็บ่ไหว เพิ่นก็เลยมาเว้าให้ข้อยฟังนี่ก็เลยระบาย เพิ่นก็ว่าให้ข้อยระบายแหน่ ข้อยก็ เออ ข้อยก็บอกอยู่ว่าเจ้าก็อดเอา คันเพิ่นดี อันอื่นเพิ่นก็ดีอยู่ ก็อดเอา ก็ทนเอา ก็แบบว่าคนมันอยู่ไกลเนาะ แต่ว่าตอนนี้เพิ่น 50 แล้ว เพิ่นก็บอกว่าอีกจัก 4-5 ปีล่ะ เพิ่นก็สิเกษียณ เพิ่นก็สิมาอยู่นี่แหม เพิ่นก็สิมาอยู่ไทยนำเพิ่น แล้วก็สิว่า ตอนนี้เพิ่นก็บอกว่าเพิ่นมีเงิน เพิ่นเก็บเงิน ก็ซื้อ ตอนก็คือซื้อหม่องที่นาน่ะแหม ในหมู่บ้านนั่นล่ะ เพิ่นซื้อที่นา หม่องที่นาได้ซื้อ สิมาเฮ็ดเป็นเฮือน ก็สิมาถม สิมาหยังไว้ แล้วก็สิสร้างเฮือน แล้วก็สิอยู่หั้น ข้อยเลยว่า ข้อยก็เลยบอกเพิ่นแล้วว่า เออ คันลาวดีอยู่ เจ้าก็ทนเอา เจ้าก็อดเอา เจ้าก็ถือซะว่าเจ้าเฮ็ดงานว่าซั่น คันลาวบอกว่าลาวอยากโทรเวลานั้นเวลานี้ กลางเว็นน่ะเจ้าบ่ได้ไปหยัง เจ้าก็ คันคือแบบว่าเฮามักผัวเนาะ เฮาฮักผัวจั่งซี้แหม คันเจ้าบ่ได้มีไผ เจ้าก็ เออ เอาโทรศัพท์ติดตัวไว้โลด มึงอยากโทรยามใดมึงก็โทรมาโลด เป็นประมาณจั่งซี้นะ คุณอยากโทรยามใดคุณก็โทรมาเลย ฉันก็รับโทรศัพท์แล้วก็นอน เพื่ออยู่ซื่อ เขาแบบเขามาแต่งงานนำเฮา เขาต่อเติมบ้านให้เฮา แล้วเขาก็ว่าเขาสิมาสร้างบ้านสร้างหยังให้เฮา ซึ่งเขาก็จดทะเบียนกับเฮาแล้วแหม กับความคิดข้อยแหม เขาจดทะเบียนกับเฮาแล้ว ก็แปลว่าเขาฮักเฮา แล้วเขาก็ซื้อที่ไว้แล้ว เตรียมถมเตรียมหยังสิมาเฮ็ดบ้านอยู่กับเฮาแล้ว ข้อยก็ว่าเขาก็ฮักเฮาเติบเด้ เฮาต้องเข้าใจเขาตรงที่ว่าเขาเฮ็ดงาน เขาอยู่ผู้เดียว เมืองนอกอะ ยามหนาวมันก็หนาวเนาะ นั่นล่ะ บัดนี้เขาก็ต้องแบบว่า ทนเฮ็ดงานแล้ว ซึ่งเขาอยู่ผู้เดียวแหม เขาอยู่ผู้เดียว คนอยู่ผู้เดียว กลับมา เลิกงานกลับมา มันก็สิว่างแหม ความคิดมันก็สิหลาย คิดฟุ้งซ่านจั่งซั้นจั่งซี้ แล้วก็ด้วยอดีตที่ว่า เมียเก่าเขาเป็นจั่งซั้น เขาก็สิคิดแบบ เจ้าของก็ต้องเข้าใจเขานำหลายๆ แหน่ เอาโทษเด้อจ้า ข่อยหยุดคลิปเด้ เพราะว่ามีเสียงรบกวนข้างนอก เอา บัดทีนี้ข่อยก็เลยว่า มันสิมีสักกี่คนที่แบบฮักเฮาจั่งซี้แหม สิฮักเฮาแบบนี้ สิให้เฮาแบบนี้ ซึ่งหลายคนน่ะ อยากได้ฝรั่ง อยากได้ผัวฝรั่ง แล้วบางคนต้องไปเฮ็ดงานไปทำงานเอง จั่งสิได้นี่ แต่ว่าของเจ้านี่ ลาวก็ซัพพอร์ตเจ้าระดับหนึ่ง บ้านก็ต่อเติมให้ ซื้อที่ทางก็ซื้อไว้ถ้าเตรียมมาเฮ็ดบ้านเฮ็ดหยัง ข่อยก็ว่าบางเทื่อเจ้าก็เข้าใจเพิ่นแหน่ เจ้าก็อย่าห่วงนอนหลาย นอนยามใดก็ได้ดอก ภาษานอนซื่อๆ แล้วก็ความที่ว่าข่อยก็เข้าใจอยู่ว่ามันคืออย่างเนี่ย มันอยู่คนละทวีปเนาะ มันอยู่คนละทวีป ต่างชาติต่างภาษา แต่ว่าเขาก็มาเจอเฮา มาฮักเฮาได้ ข่อยอยากให้เจ้าแบบว่าอดทนกับลาวนิดนึง คันอันอื่นเนี่ย ลาวบ่เจ้าชู้บ่หยัง ก็ดูแลซัพพอร์ตเจ้าทุกอย่าง เจ้าก็ต้องเข้าใจลาว ใจเย็นๆ คันเจ้า ข่อยอยากแนะนำเจ้าอะ คือจั่งข่อยเฮ็ดแบบว่า ไปวัดสวดมนต์นั่งสมาธิ มันก็สิซ่อยได้เด้ เฮาหาอันนั้นอันนี้เฮ็ดจั่งซี้แหม บ่ต้องมาโฟกัสมาคิดแต่ว่า อุ๊ย ผัวคือจ่มแท้ ผัวคือเนี่ย อย่าไปคิด เนี่ย ยามเพิ่นว่าง เห็นบ่ ยามเพิ่นว่าง หรือว่าเพิ่นหยุดเพิ่นน่ะ หมายถึงว่าวันหยุดเพิ่น เพิ่นก็มาหาเจ้า เพิ่นก็น่ารักอะ เพิ่นก็มาหาเจ้า เพิ่นก็มีเจ้า คือแบบโลกของลาวอะ ลาวมีเจ้าผู้เดียวแหม แต่ว่าเจ้ายังมีพ่อมีแม่ มีพี่มีน้องจั่งซี้เด้ เจ้าก็ต้องเข้าใจลาวนำ ข่อยก็เลยอยากให้เจ้าใจเย็นๆ เข้าใจผัวแหน่เนาะ มันหาผู้ชายจั่งซี้อยู่ไสบ่ได้อีกแล้วเด้ เอาจ้า หรือว่าผู้ใดคิดเห็นจั่งใดก็คอมเมนต์มาให้เพิ่น คอมเมนต์มาให้เพิ่น แล้วข่อยก็คิดว่าผู้ชายคนนี้ลาวก็ดี คือแบบว่าลาวบ่อยากเอาเจ้าไป บ่แม่นลาวบ่ฮักเจ้า ลาวบ่อยากเอาเจ้าไปเมืองนอก เพราะว่าเจ้าไปเมืองนอกเจ้าก็ต้องไปอยู่ผู้เดียว แล้วซึ่งลาวเฮ็ดงานอยู่ในเหมือง ซึ่งลาวก็บอกแล้วว่าลาวเฮ็ดงานอยู่ในเหมือง ลาวสิอยู่บ้านพักคนงานน่ะ วันหยุดอาทิตย์หนึ่งลาวหยุดมื้อหนึ่ง ลาวก็มานอน แล้วลาวก็กลับไป ซึ่งเวลาแค่มื้อหนึ่งคืนเดียวมันบ่พอดอก สู้เวลาที่ลาวว่าลาวหยุด หยุดเป็นเดือน 2 เดือน 3 เดือนที่ลาวมาหาเจ้า เอาจั่งซั้นดีกว่าเนาะ เข้าใจเพิ่นเนาะจ้า ผู้ชายดีๆ มันหายากเด้อ เอา ผู้ใดคิดเห็นจั่งใดหรือเห็นต่างจากข่อยก็เม้นมาให้เพิ่นฟัง ฝากช่องเด้อจ้า กดไลค์ให้ข่อยแหน่ กดให้แหน่ กดให้แหน่ อย่าแพงหลาย ภาษาไลค์ซื่อๆ